เปิดว้าวขอยอบโคศกฝีปากกล้านะครับค่ะออที่ได้เป็นโคศกงานเมื่อคืนตอนนี้นะครับโอ้โหรถทัวร์ลงลงกระน่ำเลยค่ะจั่วข้เลยดั่ไั่วข้ามคืนค่ะแต่ว่าดังแบบคนเข้าไปอกว่าคอมเมนต์แบบตลุมยับเลยชาวซีอู๋อก็คืองานจากงานเมื่อคืนนี้นะครับวันที่8กุมภาพันธ์เนาะที่เป็นงานหมอลำนี่แหละะ มีงานหมอลำไปลงแล้วทีนี้ก็มีโคศกที่พูดจาเหมือนพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่หลายหลายคนฟังแล้วก็รู้สึกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าทำไมพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดปากเปล่าด้วยนะคะพูดออกแล้วออกสื่อพูดออกมาผ่านเสผ่านไมผ่านออกระจายข่าวออกกระจายเสียงทั้งก่อนเริ่มงานเองแล้วก็หลังเริ่มงานหลังจากหมอลำแสดงเสร็จด้วยหลังจากเต้ยลาเสร็จแล้วยังมีการมาบอกว่าโอ้ไม่จ้างแล้วหมอลำวงนี้นู่นนี่นั่น กลายเป็นแบบโอ้โหแฟนขับก็เลยส่องเพียบเลยใช่ไหมป้าโจแฟนลับแฟนขับนะครับแห่ส่องเ,อเปิดวาร์ปแล้วไงมีคนเอาบอกว่าเอาชื่อบอกว่ามาเปิดไงเพราะชื่อคนนี้เข้าไปส่องนะแล้วทีนี้พอหลังจากที่ได้เห็นชื่อแล้วเราเข้าไปส่องก็โอ้โหตกใจเสาสีตกใจ<ถ>คอมเมนต์คอมเมนต์โ,โ,ฮโฮพสที่เคยโ <ฮ S 1> พสแรกโพสแรกโพสแรกโพสแรกนี่น <โฮ S 1> ี่ บ้าเกือบพันคอมเมนต์นะสาวสีอ่าเอาอ่านคอมเมนต์กันเลยดีกว่าเนาะหลายหาคนก็คงรู้แล้วเนาะว่าขอยอบอคนนี้เนี่ยเป็นใครพอกว่โคงได้ตามข่าวแล้วเป็นข่าวที่กําลังเป็นกระแสที่สุดในวันนี้เลยที่มีคนหนึ่งอะไรขคนส่งคนหนึ่งหมอรำแบบนี้แต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ขอเอ่ยสถานที่นะเพราะว่า ทุกอย่างันดีหมดในงานม่อคือที่ผ่านมาอะดีหมดน่ารักองค์รวมคือดีหมดแต่เนี่ยแหละก็มีสะดุดอยู่เรื่องเดียวคนเดียวด้วยเออคนเดียวด้วยที่เป็นประเด็นเนี่ยที่ได้สร้างประเด็นไว้เนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือหายไปเลยหายไปเลยหายคอมเม้นทอไปอ่ะมาอ่านคอมเมนต์กัน่อยดีกว่าอคอมเมนต์จากโพสปกตินะแต่พอได้รู้ว่าแล้วของเฟซบุ๊กของ โคศกท่านนี้นะโคศสกสีปากกา,า้าศกไขอโยอด้นะอ่ะโคศสกสีปากกา,<ภ>านะครับ <ภา S 2> ผมนี่นี่ฝากถามโคศกแนวแมนคน้นซีสเกตบอรครับถืมเจ้าเป็นโคศีสเกตไปล่าออกซะโอเค <ภา S 2> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาคอมเมนต์ต่อมา,าบอเบิงสัญญาจากหมอลำตีจเจ้าคือเวาจุดๆเมวแมว,แ,มวแบบนี้ บ่ดีๆว่าเป็นกะยาเป็นผู้นำคนนี่เขาเป็นตอมาสีค่ะนิสัยแบบนี้ก็เหมาะที่จะมาเป็นผู้นำเยอู่ขาไม่มีบอกว่าเก่ให้เหมือนปากเด้อข้าวนี่อ่านไม่ได้ทุกคอมเมนต์นะต้องขอยจุดจุดจุดต้องพูดอะไรบ้างมาต้องพูดอะไรบ้างนะมาตอบคอมเมนต์ชาบ้านแน่เขาเมารถทั่วมาจอดรถแต่เศร้าแล้ว อย่าลบโพสเด็ดขาดทางปิดเฟซหนีค่ะอืมค่ะต่อมาต่อมาต่อมาเอาเอาซอฟต์ลงกันแล้วซอฟต์ลงกันแล้วเราจะพูดถึงว่าถ้าเราอ่านคอมเมนต์ให้มันซอฟต์ลงมันอาจจะรู้สึกรื้อโพลคนนี้ไหมได้ๆคอมเมนต์มันจะแรงๆึ้เลยไหมใช่ค่ะต้อขออภัยบางทีที่เลื่อนอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะคะเลื่อนไปคัดกองคอมเมนต์คัดกองก่อนเพราะว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันพูดออกสื่อไม่ได้มันแรงมากแต่ทุกคนก็ด้วยความเป็นแฟนคลับด้วยแล้วก็ด้วยความเป็นมนุษย์ด้วย คนเหมือนกันนะเนาะจังบอจุดๆทั่วลงฮ่าฮ่านี่เวทมาดูรถทัวร์จอดเต็มหน้าบ้านแล้วนี่เขาไม่มีรังสีสีอยาเกงแต่ปากออกมาชี้แจงด้วูมาจากึงการข่าวดังจริงพอยบอก็พูดซะเหมือนเป็นงานส่วนตัวของเจ้าของเนาะครับเสียชื่อเมิร์ด ข่อยมานงรถทัวร์มาเบิรกคูน้ำปุบปุบอย่าปิดคอมเมนต์อย่าลบโพสนะกำลังอ่านสนุกฝากคุณหลักผู้ใหญ่จัดการด้วยตามรถทัวร์มาเยอะเลยค่ะไรวุฒิภาวะในความเป็นจุดจูืดนี่ไงเก่งให้เหมือนที่ปากพูดนะตามรถทัวร์มาครับ หน้าตาก็ดีแต่นิสัยแย่มากจุดจุดจุดพอทีคนนี้บอกว่าไม่มีวัวปนคพืออย่างไม่มีวัวปนขออย่าบอกเสียงนะอุ้ยขอไม่น้ยาวนะขอไม่อ่านแล้วกันเนาะค่ะมันมันมันมีชื่อติดมาด้วยมหาหมงจอะจ้าขึ้นเป็นตนายแทนนาะดังคันบันนีละจ้าสมใจครีเอเตอร์เรียวแล้ว แวะมาอ่านคอมเมนต์ครับจบแบบวอทดเทอจ้าเคยฟังเพลงบอนีบอใด้หนังสือค่ะแต่อยากอ่านแค่นอือืมก็คือแบบบอใด้หนังสือลหละทำเป็นคอยนี่อหอเขานี้แล้วอย่างอีกนาะหลายอยู่หลายเติบอยู่ค่ะคำพูดเป็นนายเรารับวันท์ได้เลยนี่นี่คนนี้วะ อาจจะมีกระเช้าสวยๆรยบหรเป่าระบนดี่แรไรว <c oughs> ิสัยทัศน์ที่เขามีนในวังซีคนนี้บอกว่าคัดนเนาะผอยอบอเกงคัดอืมข้าพานประตูเจ้าในใจเขาเหล่ะ <c oughs> <c oughs> วันก็มีหลายเนาะเรื่องราวเกิดขึ้นกับงานเนาะที่บออ่านสัญญ,ญาบอกคุณน้ำ อ่าระบุว oh ok ่าเล็กตีหาเพื่อเลนใอออดบงโมหานาที่อืมอืมศูนย์คาะอืมมันทั้งมีทั้งแต่เริ่มแรกเข้าไปเลยเนี่ยค่ะเก็บเก็บปันทร่ออะไรเยนาะเยาวาเตจายาวาแต่เจ้าว่าจ้างเขาปีนาถามเขาว่าเขาสิมางั่นเจ้าบออืมอืมนี่ผู้ใหญ่ต้มลงแล้วแหละเสือเสียสือเสียงอืม หลายหลายคนก็แวะมาอ่านคอมเมนต์เหมือนเราแหละแวะมาคอมเมนต์แต่เราก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรนะสัสิเนาะปล่อยให้เอฟซีจัดการดีก็คือเอฟซีก็คือแฟนคลับแล้วก็เป็นทั้งประชาชนคนหนึ่งนี่แหละค่ะที่มีสิทธิ์จะเรียกร้องเนาะสิทธิเขาเขาทำไม่ถูกนะทรไม่ถูกเราก็ต้องไปแสดงความคิดเห็นก็ถูกแล้วใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นการช่วยดูแลกันและกันเอาเนาะยิ่งเป็นภายในเขา่าเนาะก็ต้องมีอะไรพูดถึงบ้างค่ะ นี่หมอลํมมีสัญญาจ้างว่าเลิกกี่โมง<ะ>หมอ่ําเลิกว่าห้มาหมอ่ําเลิกก่อนพนาเ<ะ>อออยากให้เ่นหอดสองโมงเศร้าว่อาออกไหมไดาหมอลร<ะ>ัมว่าสิบอจ้างเดี๋ยวบอจ้างอีกกับบอมึดดอกหา<ะ>หมอ่ําบอ<ะ>ว่ามีมือว่าง ให้ยังนไงจะสีทาหมอร่ำบอทาหมอร่ำไปว่ามีเมื่อวานห้บอว่าเขาสีมารำให้อีพอฟังอีกบอมงึดหลายคนคนเดียวเนาเบิดบ้านปาตายตัวเดียวเองปาตายตัวเดียวเนาเบิดของอ่ะเบิดของจังสีก็เลือกมาก คอมเมนต์เยอะดีจังอ่ะคอมเมนต์ก็แบบว่าอ่านคอมเมนต์เอามานัอ่านดีกว่ะฝั่มบนอ่านคอมเมนต์ดีกว่าเนาะแต่ว่าเราขอคัดคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเพราะมีเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคอมเมนต์ยังมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะออกมาขอโทษหมอลำแนะก็ดีเด้อว่าว่าเพื่อนปานนั่นเพต่นางซื่อเสียงให้กับจังหวัดเจ้าจนวาอเอมีเพลงแต่งด้วยใช่ไหมให้จังหวัดนี้นี่คนนี้ว่าสิดีใจด้วยครับท่านมีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วค่ะ ชื่อเสียงอืมชื่อเสียโอ้ชื่อเสียงชื่อเสียงกับชื่อเสียนะมันมีคาที่สะกดเหมือนกันนะบอกโจโจอันอ่าโอเคแต่ความหมายต่างกันมากเลยนะออชื่อเสียงกับชื่อเสียงเยอืมก็เยอะคำคำต้องคัดกรองกันคำพูดแสดงถึงสดค่ะ ไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเลยท่านรู้ไหมที่พูดเมื่อคืนพูดอะไรออกไปทุกอย่างมีสัญญามีกฎระเบียบไม่ใช่พูดเอามันอย่างเดียวเสียกันหมดเสียชื่อด้วยเสียท,ทั้งจังหวัดด้วยก็มีสขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า บุคคลคนเดียวนะคะที่ทําให้งานกลอยครับผมแต่โดยรวมององรวมงานเขาแบบแสดงได้อย่างราบรื่นหมดเลยแต่ถ้าไม่ดนน่ารักงานจัดออกมาได้สวยมากถ้าไม่มีคนคนนี้พูดแบบนี้แล้วงานนี้จะจบสวยมากสวยมากสวยจริงเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นในบางช่วงเนาะที่เราอลเราเพิ่งก็มาลงคลิปมาอะไรเงี้ยหมอรำมปเยอะนะหมอรำก็แสดงเต็มที่นะแล้วคนไปเยอะมากก็อย่างที่บอกเลยค่ะหมอรำแต่ละคณะเนี่ยจะไปแสดงที่ไหนนั่นคือการประกาศสัปดาห์ประกาศ คุณภาพเพื่อที่จะให้เจ้าภาพเนี่ยได้เห็นแล้วเขาก็จะได้จ้างอีกเขาเต็มที่อยู่แล้วทุกงานแล้วอีกอย่างที่สําคัญคือสัญญาจ้างนี่แหละสําคัญเขาทําตามทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยแต่เจอแบบนี้ใครจะใครจะให้ดูไกลๆดีกว่าดูคอมเมนต์นะครับรถทัวร์นะครับคอมเมนต์นะไล่มาเลยนะสีปุ๊บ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 พุนาพุนาคอมเมนต์แม่พุนาเกือบพันคอมเมนต์จ้าพี่น้อง รัวๆๆๆท้งนั้นอ่านจังได้เดี๋ยวบมเบิร์ดมันนี่คุณะคุณะคุณาคอมเมนต์น่ะอ่ะโอเคเราพี่น้องเนาะเออข้ามาเปิดวา์ปละกันเปิดวาปขอยาบอฟีปากกล้าท่านนี้นะครับที่ตอนนี้โดนทัวลงอืมเขาบอกว่าแล้วคนบอกไว้ส่ขอยได้พักข่าวสาวพรสันว่าเบิ่งข่าวเจ้าแหรอเพราะไงโอ้ตามข่าวเจ้าอหัวหายไงเยอะ ผู้ใหญ่กล้าเปิดโทรศัพท์บอลนาะมือนีค่ะเรียกได้ว่าบ๊อกเคลื่อนไหวเนาะเคลื่อนไงยังบ๊อกเคลื่อนไหวแต่ว่าแตต่ก็้องรถทัวร์รถทัวร์ก็เคลื่อนไหวแทนขออยากเขาอยากแคปกันแคปเฟ่ไว้ทันแม่มวยได้เพิ่นปีท่อสีแดง่เพิ่นปีเฟ่สีทัวร์สีสีมันมันมันมีตรงนี้เออมาหาตรงนี้ พร้อมแล้วครับสาหรับง,งานคืนนี้จุดจุดจุดแต่ศูนย์ขาดปีนี้คูออ่หยางไม่แน่ใจนะศูนย์ขาดปีนี้หนึ่งวันที่แล้วคือก็ปมะมาณมาาอืมแล้วศูนย์เรื่องอะไรก็เราก็ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเนาะแต่ก็เท่าที่ได้เห็นก็คือรถทัวร์ลงจอดเยอะ,อะมากแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างมีทางออกและทางแก้เสมอขึ้นอยู่กับว่าจะออกมาไหมหรือว่าจะ จะยังอยู่อย่าง,งานั้นหรือว่าจะยังเงียบไปแต่คลิปนี้คือจะให้กำลังใจหมอลํานะครับหมอลัอไม่ได้ผิดเลยแสดงตามสัญญาว่าจ้าแล้วก็แสดงอย่างราบรื่นอ,อย่างยิ่งใหญ่อลังการเขาเอิ่นมาสมศักดิ์ศรีของหมอลําเลยแหละแต่โกหูวว่าท่านนี่จะเ้าไปเจ้าปะยู่ใส่มาตอนที่เิ่นแสดงหรือเจ้าคุณครูออกมาตอนที่ว่าเป็นเลิกงานหรือเปล่าแล้วเจ้าคุณตื่นนึกว่าแต่ว่าหกวงแรงเป็น ห <laughs> กโมงเสาร์ <c oughs> หรือเปล่าคิดว่าเอ๊ะเพื่อจะหกโมงเองก็เพื่อไปหยุดจักรสิบอเดี๋ยวจะบอกว่างานคืน,กกนนะคะชาวบ้านน่ารัก ừ ừ ừ <c oughs> แล้วก็ทุกคนน่านรักให้การตอบรับดีบดูแลหมอํำดีมากมากเพียงแต่พอเจอคนหนึ่งคนบุคคลเดียวนี่แหละพูดแบบนี้เขาก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะไม่เหมาะหรือเปล่าที่จะออกมาพูดแบบนี้นะคะโอเคครับผมะวันนี้ก็ได้นำข่าวสารมาฝากนี่แหละครับเป็นข่าวที่รู้สึกว่าแฟนคลับคุสิดาเข้าอยู่เด็กแนเขาอยู่เด็กเขา สูออกมาว่าอย่างกันไม่มีชื่อใครสักคนแล้วไม่มีเอ่ยชื่ออะไรเลยบอกว่าลวดเพิ่นจะสี่อะไรแต่ว่าเราก็ให้เกียรติไม่ได้ไม่ได้ไม่เราให้ให้เกียรติทุกทุกทางครับโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ